ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะก็ดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งค่ะสิพาไปเบิ่งอีหยังพี่น้องเออกำนันโดนให้แล้วค่ะ ถึกยองมากพี่น้อง มุนเอเล่ ใส่ใส่ใส่
ปิดตาแจ้งมา
ให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย
ไม่ยัง
ท่านอภิมหากำนัน
ว่า
อันล่องหันหน้ามาชัดๆ <laughs> เดี๋ยวสภาพคือเป็นเช่นนี้
ยูกิแต่งหน้าให้
พูด ไผยองมา
ยูกิ
แม
คือเด็ก่น้อยหัดวาดเขียน
เดี๋ยว ให้ถามดูนางเอกยูกิแหม่ คือทำได้เอาป๊าดสัว
ก็อาจารย์ได้ลงคอ
นี่บอกเขาเอิ้นว่าหยังก่อ เขาเอิ้นว่าหยัง
ไป
เขาเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าศิษย์หยัง
สิล่างคู่กักแน่
ศิษย์ ป๊าดพี่น้อง
ปากกระจับว่าซั่นว่า
มันกระจับหม้องใดนี่เอา
เอากันนี่ดิ กระจับมาเขียนนี่ดิ
เอ๊ะจับมาเขียน
เออ
คิ้วเด้บัดนี้
คิ้วหง
คิ้วหง แก้ม
แก้มราชสี
แก้มราชสีห์ขนตา
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง หน้าผาก
หน้าผากงัวกระทิง
โอ้ยพี่น้องเอาเอาแม่นอีหยังบัดนี้ทางใต้
เอาลูก
โซฟาโซฟา
หั่นเอา ป๊าดโซฟาขนาดใหญ่จะได้จังนั่งกันเอาพี่น้อง
คือโซฟาปะ
แต่ว่าอัศจรรย์มาก
มันเป็นโซฟา
ย่างไก่ห้องสาวจงอ่างมาพี่น้องเอ้ย
ย่างลงมาแต่เฮียนใหญ่หมาเฮาแต่โคบๆก็บ่เคยเห็น
มา มันจื้อบ่ได้
มันจื้อบ่ได้เนาะ
คือบ่คือบ่ส่งเสียง
ห้องใส่มันอยู่มันมันจังจื้อได้มันจื้อหน้าบ่ได้
โอ้จื้อได้แต่เสียง
โอ้เมื่อยเลย
บัดนี้คิดว่าสิล้างบ่บัดนี้
ก็ล่างละเนาะจักหน่อยนี่แหละ
เอาล้างเฮ็ดอิหยังเสียดาย
ไว้ไปล่างอะไรผู้นึงสิไปขอนแก่น
เอาก็ไปหน้านี่บ่ได้หว่า
ตำรวจจับคว้าตายห่าซะตัว
เอา ผ่านด่านปุ๊บก็สวัสดีค่ะแต่แต่อันหนูงามบ่ค่ะแต่แต่เออทำท่าเฮ็ดคือจังอันคน
มีการไล่ดัง
พิการไล่ดัง
ไล่ดังความ
เออดังเออลืมถามว่าดังเป็นหยัง
มีฮอดดาวฮอดเดือนไหมบ้างเนาะ
ดังเป็นหยังบัดนี้ ดังเป็นหยัง
ใส่
ดัง
ดังนกยุง
ดังนกยูงรวมรวมรวมแล้วหมดหน้า
สัตว์สวนสัตว์
คือบ่เอาหน้านี่ไปขอนแก่น
เอาดัง
น่ะเอาไปเบิ่งหัวหน้าโน่แหงจังก็ข่อยซะ
คือจังซี่เด้ เขาว่าผีบ้านี่คือคนบ้านี่คนบ่คนสติบ่สมประกอบนี่ตำรวจบ่ค่อยหัวซาบ่ค่อยจับ
โอ้ยปอบปอบ
ว้าวที่ว่ากูเป็นบ้า
คุณนายอะไร
เฮ้อ
คุณนายอะไร
เอาคันเจอด่านจังซี่เพิ่นก็สิปล่อยไปเพิ่นก็สิคิดว่าโอ้โอ้บ่เป็นหยังดอกเอาปล่อยไปซะอันสิจับไปก็จักสิไปยัดคดีอิหยังแหม
แก ใส่ให้ได้ให้ยังกิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกแห้งให้ยัง ให้ปลาหมึกแห้งปะ
เป็นความภูมิใจของชนเผ่าเนาะ
ตำกุ้งไหมสุดยอดเลย ไม่เห็นปลาหมึกแห้งสิ
บัดนี้โต้งว่าจั่งใดบัดนี้
จ้า
มื้อแลงสิให้นอนห้องบ่
ไป เข้าไปขอนแก่นจ้า
โอ
น้อง้ผู้เดียวจ้ามื้อนี้
เนี่ยปลาหมึกแห้งไหม ปลาหมึกแห้งก็มี
บ่บ่น่าเลยเนาะ
มื้อนี้ไปขอน
พ่อใหญ่ไปนำบ่นี่
ไป
ปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัด
อยากแล้วแล้ว
ขจัดทุกข์หมดโศก
น่าจะไปอย่างน่าจะเมียบ้านนี่แหละ
นั่งว่าอยากไปอยู่เลยนั่งว่าเราจะไปบ้าน
เอ้าเลาคือว่าเลาสิไปอันนั้น เออ เลาคือว่าเลาสิ
โอ้แล้วว่าจะไปฮอดขอนแก่นนี่ไงคอยไปส่งอีกอยู่
เออ
เดี๋ยวแล้วจะไปบ่บ่เนี่ย
คิดฮอดไม้บ่
ไม่ไปฮอดไหลที่ทอดหมาอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้อ๋อ
แล้วว่าไปบ่ได้ดอกไปกันคิดฮอดบักหลงกูกำลังงงสิไปบ่ไป
เออ มื้อหนึ่งเพิ่นว่าสิไปบ่
เออ
หน่อยหนึ่งเพิ่นสิไป
น่าจะไป
บัดยิงน้อยนึงก็สิว่าไปแล้วก็ย่านคิดฮอดบักหลง
ญี่ปุ่นก็มีอีกสองตัวได้ญี่ปุ่น เงี้ยเล่า
ผู้ใดเลี้ยงให้บัดนี้อยู่พู้น
ไหว้ไว้หันแล้ว
หากินตามธรรมชาติ
แบบบุฟเฟ่
หมาจรจัดว่าซั่นเถาะ
มากินเอง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเสียหนากัน
อย่าเสด
มาที่เฮา ตั้งหนากันไป
โอ้ย เสียดายเดะเนาะ
เก็บอันนี้มึงเข้าไปไว้ได้หน่อย
ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
ตาของมึง
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้แก้แค้นคืนบัดนี้ แก้แค้นลูกศิษย์ทร ทรยศ
แก้แค้นบ่ได้
เฮ็ดจั่งใด
ทั่วสิลง เดี๋ยวกันเฮาไปแต่งหน้าอยู่กินทั่วลงหนักนะจ๊ะ
เอ้า มันต้องมีวิธีอ้อมชอมล่ะแหมเนาะ
เดี๋ยวต้องต้องมีวิธี
เออ เราต้องวาง วางแผนช่วยกันตั่ว
คิดหาวิธีก่อน
โอ้ย ระดับหัวสมองท่านอภิมหากำนันแล้ว ต้องเอาคืนให้ได้
ต้องเอาคืน
เออ ฟังไว้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าจงอางว่าสิไปกินน้ำมาพ้อหน้า อั่น กำนันแล้ว โอ้ย พี่น้อง